ฮัลโหลฮัลโหลฟังเพลงอะไรครับฟังเพลงอะไรครับเพลงนี้เพลงอะไรครับวัดสอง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 วัด Suburb วัดสอง ช่วงนี้ฟังเพลงอะไรครับ
เฉยเมยฮะ
เฉยเมยของใครครับ
ยังโงมครับ
ลองให้ฟังหน่อย
ยังไม่ได้นอน10 โมงเช้า นะครับ
แล้วช่วงโควิดนี้ทำอะไรบ้าง
ก็ไม่ได้นอนครับก็นอนช่วงโควิดทีเดียวช่วงนี้ก็ไม่ได้นอน ครับผม
เพลงในงานวันนี้ดีไหมครับเต็ม 10เท่าไหร่
เต็ม10ให้11ครับ
ช่วงโควิดทำอะไรบ้างครับ
ทำรถทำประดิษฐ์ของเล่นก็นั่งเล่นเกมปั่นจักรยาน
อยู่บ้านดูพวกคลิปวิดีโออะไรพวกนี้
คลิปอะไรครับ
ก็แบบพวกคลิปงานคลิปเพลงอะไรพวกนี้
ช่วงโควิดฟังเพลงอะไรบ้างครับ ช่วงโควิดนี้ฟังเพลงอะไรกันบ้างครับ
ฟัง playlist Spotify ที่มัน run มาให้เอง
เหมือนพวกแบบของ Off on Off Cold Prep อะไรเงี้ยฮะ
อันนี้ใครครับ
Leg
Leg
Yes
Yes ช่วงนี้ฟังเพลงอะไรครับ
Yes
ช่วงนี้ฟังเพลงอะไรครับ เพลงในงานจอยไหมครับ จอยครับ จอยเป็นไงบ้างครับ ช่วงนี้ฟังเพลงอะไรครับ
ฮะ ช่วงนี้เหรอ ส่วนพี่ชอบกินตับหวานส่วนตัวน้องนั้นชอบกินตำไทยอ่ะ <laughs> จริงๆใช่ไหมช่วงนี้ฟังเพลงอะไรเหรอฟังชานแป๊บนึงนะนึกก่อน
ช้าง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 น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ชานอันนั้นชานน้ำมันช้างฟ้องญี่ปุ่นอะไร
ฟรองทน
ใช่ฟ้องทนนั่นฝั่งทน
ไทยขึ้นเกมมาจะถึงในลุ้นจบหรือไม่ครับในช่วงท้ายครึ่งแรก แม็กควายเข้าเองครับแม็กควายลุยแล้วเปิด ติดบล็อก
วันนี้งานเป็นไงบ้างครับ
วันนี้งานปั่นป่วนค่ะ แต่ว่าเป็นปั่นป่วนที่สนุกมากแล้วก็อยากให้ปั่นป่วนแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆ แบบขยายวงกว้างใหญ่ในอนาคต
Can you speak Thai?
ไม่ได้
โอ้นิดหน่อย
นิดหน่อย
อ๋อนิดหน่อย
ติ๊กหน่อยจัง ช่วงนี้ฟังเพลงอะไรครับ
เพลงไทยครับ
ลองให้ฟังสักเพลงหนึ่ง
โอ้ยหัวใจผมเดาะ แหมจำเพาะดันว่าเดาะเอาตรงที่หัวใจ ประมาณนี้ครับ
สวัสดีครับ ผม OXYBOY นะครับ ก็หลังจากช่วงโควิด ก็คิดถึงเพื่อนๆ คิดถึง Suburb Sound คิดถึงปาร์ตี้ คิดถึงแสงสี คิดถึงเสียง ก็หวังว่าโควิด จะดีขึ้น แล้วเราจะได้มาตี้กันอีกรอบ ก็แค่นั้นแหละครับ คิดถึงเพื่อนๆ อยากโยก อยากปวดหลัง อยากกินเบียร์ อยากโยกเสา